หลังปีใหม่เรามารับน้องกลับบ้านนะครับผม ตอนนี้เนี่ย ได้มีหนังสือเวียนนะครับจาก ปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแจ้งมาให้ป้องกันระวังในส่วนของ นะครับสถานการณ์โควิด เพราะว่าตัวสายพันธุ์ใหม่ JN วัน นะครับได้เริ่มกลับมาระบาดกันอีกแล้วนะครับผมอันนี้ก็นั่นแหละครับช่วงเทศกาลมันก็จะมีเป็นปรากฏการณ์ประมาณอย่างนี้นะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับที่ background เนี่ยก็จะเป็นหนังสือด่วน เรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสอะไรต่างๆนะครับหลักก็ หลักๆคือประชาสัมพันธ์ให้คนเนี่ยให้เฝ้าระวังนะครับถ้าเกิดว่ามีพวกเรื่องของเทศกาลมีงานมีอะไรต่างๆเนี่ยที่ไปที่ที่คนเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องใส่แมสใส่อะไรอย่างนี้นิดนึงนะครับผมเนาะสวมใส่หน้ากากนะครับแล้วก็ใช้ตัวตรวจ เอ ที เค นะครับอ่าก็อาจจะหมายถึงถ้าเข้าสถานที่อะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยก็อาจจะตรวจเตรียมไว้ก่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่า หรือว่าอาจจะตรวจเป็นประมาณทุกๆ สองถึงสาม วันอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็มีความเสี่ยงมีอะไรต่างๆเวลาไปทำงานโดยเฉพาะคนที่แบบเออเอาง่ายๆเลยนะแค่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยแค่ขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงมันไปแออัดอยู่ข้างในไงครับเนาะแล้วก็อ่ะถ้าสำหรับ ในส่วนของร้านยาอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีคำแนะนำว่าโอเค เรื่องของการปฏิบัติตัวเรื่องของไปในที่สถานที่ที่แออัดอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะดูแลร่างกายเรานะครับว่าให้มันแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันต่อให้มันติดอย่างเงี้ยอาการเนี่ยมันก็จะได้ไม่รุนแรงนะครับหลักสำคัญเลยก็คือเนี่ยพักผ่อนให้เพียงพอนอนให้นอนให้พอนอนให้มีคุณภาพนอนให้มีประสิทธิภาพนะครับถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงไม่ชัวร์หรือว่าอยากจะให้นอนดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับผมก็ปรึกษามาทางร้านยาใจเภสัชได้ยินดีให้คำปรึกษาฟรีอยู่แล้วนะครับอย่างที่สองเลยเนี่ยก็คือเรื่องของอาหารการกินอย่างเงี้ยนะครับเลือกอาหารที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายสุกอุ่นใหม่ๆอย่างนี้เราก็จะได้สารอาหารที่แบบครบถ้วนเพียงพอด้วยนะครับเลือกอาหารนิดนึงพวกที่มันหวานจัดหรือว่าพวกที่เป็นขนมขบเคี้ยวอะไรพวกนี้ครับลดลดลงหน่อยนึงพวกเหล้าเบียร์อะไรต่างๆบุหรี่อันไหนที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยครับเบาๆลงนิดนึงนะครับโดยเฉพาะพวก ของหวานด้วยนะครับสำหรับคนที่ เป็นเบาหวานนะครับหรือว่าคนที่ไม่เป็นเบาหวานก็ตามนะครับเพราะว่าตัวน้ำตาลนะครับรวมถึงคนที่เป็นโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานนะครับเราพบว่าคนที่ติดโควิดแล้วมีเบาหวานมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสที่มันจะเกิดเหตุที่มันค่อนข้างรุนแรงกว่านะครับอันนี้คือตามวิชาการเนี่ยคือแจ้งมาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีความเสี่ยงอย่างโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานความดันไขมันอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับต้องระวังเป็นพิเศษนะครับผมโดยความห่วงใยจากร้านยาใจเภสัชนะครับ <laughs> แอบขายแอบขายแอบโฆษณานิดนึงนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยก็คือหาเวลาออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายเพิ่มเพื่อเพราะว่าถ้าเกิด เอาอย่างนี้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของคุณภาพเรื่องของปริมาณของมันด้วยแต่มันจะมีปัจจัยหนึ่งก็คือปัจจัยในเรื่องของการขนส่งนะครับสมมุติว่าถ้าภูมิคุ้มกันของเราดีแข็งแรงดีแต่ว่าถนนที่จะพาให้ตัวภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยไป action ที่สถานที่ต่างๆโดยเฉพาะพวกปอดในทางเดินหายใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมมุติว่ามันเดินทางได้ไม่ค่อยดีนะครับมันก็อาจจะเสื่อมประสิทธิภาพหรือว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยให้ พวก capillary หมายถึงหลอดเลือดเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับมัน flow ได้ดีขึ้นมันไหลเวียนได้ดีขึ้นทั้งน้ำหลงน้ำเหลืองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะช่วย เป็นอีกแรงหนึ่งนะครับทำให้ภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นโอกาสที่เราจะติดเชื้อก็จะน้อยลงรวมถึงถ้าติดมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ สุดท้ายเลยเนี่ยครับก็คือเรื่องของจิตใจนะครับดูแลร่างกายให้เรา เพราะว่าร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันสัมพันธ์กันสมมุติว่าถ้าร่างกายเรา ไม่ค่อยแข็งแรงจิตใจเราก็จะอ่อนแอลงได้ถ้าเกิดจิตใจเราไม่แข็งแรงก็ส่งผลต่อร่างกายเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นดูแลในเรื่องของจิตใจด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบ อ่านะปรึกษาร้านยาใจเภสัชได้นะครับผมนะคนที่หล่อขนาดนี้เนี่ยเป็นของคุณนะครับอะไรอย่างนี้ <laughs> เสียงไม่ให้เลย โอเคนะครับผมอ่ะเนี่ยครับรายละเอียดเต็มๆก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับผมใครที่ดูไม่ทันก็แคปไว้ดูได้นะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ